สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า ชะตาฟ้ากำหนดไว้แล้วระวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายนะครับผมเรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตานะครับผมชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายหมอซันจะแยกไพ่เหมือนดังเช่นเดิมนะครับผมถ้าท่านรู้สึกว่าดวงชะตาของท่านนะครับรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายให้เลือกไพ่กองแรก นะครับผมถ้าท่านรู้สึกว่าชะตาชีวิตไม่ค่อยจะดีนะครับผมให้เลือกไพ่กองที่สองเดี๋ยวเรามาหาวิธีแก้ไขกัน นะครับผมนะครับมาดูกันนะครับผมชะตาถูกกำหนดไว้แล้วสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมถ้าท่านรู้สึกว่าชะตาท่านดียอดเยี่ยมประสมเร็จสมหวังดังใจหมายเลือกไพ่กองที่หนึ่งครับ ชะตานี้เป็นอย่างไรให้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมในปีสองพันสิบหกนะครับไพ่หนึ่งดาบเกิดขึ้น นะครับผมไพ่หนึ่งดาบบ่งบอกถึงชะตาชีวิตของท่านมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาและตัดสินใจอย่างน่ากลัว นะครับผมเพราะฉะนั้นในปีสองพันสิบหกระวังให้ดีนะครับมันถูกกำหนดไว้แล้วถ้าท่านรู้สึกว่าเฮ้ยดีมากเป็นอย่างมากที่สุดเลยนะครับท่านจะต้องระแวดระวังให้ดีนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความน่ากลัวมีการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน นะครับเด็ดเดียวเด็ดขาดนะครับเอาจริงเอาจังท่านอาจจะเจอเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่หมอซันทำนายทางด้านดีบอกได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการโยกย้ายนะครับย้ายบ้านนะครับผมบ้านหลังใหญ่มากขึ้นนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับความประสมเร็จความร่ำรวยเกิดขึ้นในโชคชะตาทำไมจะเป็นไปไม่ได้นะครับเราต้องเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีสินะครับผมชะตาฟ้ากำหนดสายลายมือกระบาดมันต้องมีถูกกำหนดไว้อยู่แล้ว นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปานแดงนะครับจุดไฟแดงหรือว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับผมถ้าอยู่ตรงกลางฝ่ามือหมอซันตีความทันทีว่าดวงชะตาท่านอำนาจบารมีวาสนารอท่านอยู่ นะครับความร่ำรวยความสำเร็จบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอดทนอีกหน่อยสินะครับผมความร่ำรวยรออีกนิดเดียวเองนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีนะครับตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับตัดสินใจให้ดีนะครับผมในปี สองพันสิบหก อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับผมความสำเร็จนะครับผมเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมถือไม้เท้าอยู่ นะครับผมนะครับท่านอาจจะต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้เลย นะครับผมต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมฟ้าลิขิตเอาไว้แล้วและจะยอมไหมล่ะ นะครับผมเราไม่ยอมเป็นไปเป็นในลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับสายลายมือกระบาดเป็นคนดื้อนิดนึงนะ นะครับผมสายลายมือกระบาดเส้นก็วิ่งบามันจบฟ้องอยู่แล้ว นะครับผมนะฟ้องอยู่แล้วนะครับผมนะครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณีและสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับในปี สองพันสิบหก เป็นยังไงนะครับผมอย่าไปกลัวสินะครับผมนะครับมีการก้าวกระโดดนะครับผมตำแหน่งนะครับผมนะครับท่านกำลังจะสอบอะไรบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบนะครับเพื่อจะบรรจุนะครับผมเข้าที่ทำงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสอบนะครับเข้ามหาลัยไม่ว่าจะเป็นการสอบเพื่อจะ นะครับผมทำให้ท่านนะครับผมวัด ไอ คิว ของท่านก็ได้นะนะครับผมสิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นไพ่ใบนี้ผมบอกได้เลยว่ามันถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าท่านจะต้องเป็นอย่างนั้นท่านท่านจะต้องเป็นอย่างนี้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยท่านอยู่อดทนหน่อยแล้วกันนะครับผมสายลายมือกากบาทต้องเจ็บตั้งแต่เริ่มต้นนะครับวิ่งมามันจบมันต้องบอกอยู่แล้วนะครับบอกมาอยู่แล้วว่าชะตาชีวิตมันเป็นอย่างนี้แหละ นะครับมันเป็นอย่างนี้แหละมันไม่มีสิทธิ์เลือกมากนะครับมันต้องเป็นไปตามดวงชะตาที่ถูกกำหนดไว้ไม่ว่าจะเป็นเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาเปิดไพ่ดูหน่อย นะครับผมนะครับอาจจะรอคอยนะครับอาจจะมีเรื่องราวต่างๆก็จริงแต่ว่าท่านอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ทำไมเมื่อไหร่ท่านจะช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จนะครับผมท่านนะครับผมช่วยเมตตาได้ไหมนะครับรอมานานแล้ว นะครับรอมานานแล้วเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนั่นแหละครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ละคนดวงชะตาไม่เท่ากันแต่ถ้าท่านรู้สึกว่าดีอยู่มันต้องดียิ่งยิ่งไปอีกสินะครับผมดวงชะตานะครับผมนับสี่ไม้เท้าเกิดขึ้นเลย นะครับสี่ไม้เท้าเกิดขึ้นนะครับผมความสมประสบความสำเร็จความแช่มชื่นความราบรื่นในปีสองพันสิบหกขอทำนายว่า นะครับผมท่านจะมีความสุขเป็นอย่างมากที่สุดนะครับผมถ้าท่านเลือกไพ่กองนี้นะครับผมนะครับผม Pick a card บ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดั่งใจหมาย นะครับความร่ำรวยความสำเร็จนะครับรอท่านอยู่แค่เอื้อมเลือกให้ถูกทางนะครับเลือกให้ถูกทางถ้าท่านรู้สึกว่าย่ำแย่ให้เลือกไพ่กองที่สองข้ามไปตอนเจ็ดนาที นะครับผมบอกได้เลยว่าชะตาชีวิตนะครับอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายเปิดไพ่ย้ำดวงชะตากันต่อนะครับผมความมั่นคงจะบังเกิดนะครับผมนะครับเที่ยวนี้เขาเรียกว่ารวยแท้ รวยจริงนะครับผมไม่ใช่ขึ้นแล้วก็ลงตามสไตล์ลายมือกากบาทมันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันมีอะไรบางอย่างมาขัดดวงชะตาเรา เราไม่ว่างนะที่วันวันหนึ่งเราดีใจพรุ่งนี้เราเสียใจเราไม่เอาอะแบบนั้นนะนะครับผมดวงชะตามันเป็นแบบนั้นหรือไงนะครับผมไม่เอาเด็ดขาดเลยว่าวันนี้รวยพรุ่งนี้อีกแล้ว ออเดอร์จ่ออยู่ข้างหน้าแล้วแต่ทำไมมันถึงไม่ได้มาเนี่ยนะครับผมแต่ต่อจากนี้ไปขอทำนายว่าความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคิงขึ้นแล้วนะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดนะครับผมและเกิดความมั่นคงด้วยนะครับก็คือรวยแท้ นะครับผมนะครับรวยแท้สำหรับท่านที่รู้สึกว่าดวงชะตาท่านดีอยู่นะนะครับผมจะเกิดความมั่นคงยิ่งเป็นอย่างมากที่สุดนะครับผมเปิดไพ่ย้ำดวงย้ำดวงชะตาไล่กันต่อนะครับบิไซคนข้างกายอาจจะหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่ามันมันราบรื่นนะแต่จริงๆแล้วท่านอาจจะรู้อย่าไปอย่าไปแบบเขาเรียกว่ามีเรื่องกับคนที่ท่านรักมากที่สุด นะผมเราจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดเลยสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ คนที่อยู่ข้างกายท่านไม่ว่าจะเป็นคนรักนะโอ้โหเขารักเรามากที่สุดเลยนะท่านกลับนอกใจเขาอย่างเนี้ยนะผมท่านกลับทำให้เขาเจ็บปวดรวดร้าวท่านอย่าหาทำนะครับบอกได้เลยว่าชะตาชีวิตจะพลิกเลยนะครับผมบอกได้เลยไงว่าดวงชะตาสายลายมือกาบาทเอ็กตรงกลางหัวใจต้องมีผู้อุปถัมภ์คู่ครองของท่านนั่นแหละตัวดีนั่นเลยครับผมถ้าถึงเวลาไม่มีใครมาคอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านระวังนะครับผมจะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแน่นอนนะครับผมคนข้างกายจะมาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านประสบความสำเร็จเขาอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับความประสบความสำเร็จความกล้าได้กล้าเสียเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านนะครับผมท่านเป็นคนแนวนี้อยู่แล้วแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คนที่อุปถัมภ์ค้ำชูในดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับผมคอยโดนบันดาลต่างๆนะครับโดยคอยทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นประสมเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับผมท่านอย่านะครับผมทำให้เขารู้สึกย่ำแย่นะครับผมรู้สึกว่าคนอย่างเองข้าจะไม่ให้ต่อไปไม่เอานะครับผมอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดนะครับผมสายลายมือกระบาดนะครับผมมาดูท่านที่รู้สึกย่ำแย่ นะครับรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวนะเวลานี้การงานการเงินไม่ค่อยราบรื่นนะครับเลือกไพ่กองที่สอง นะครับผมดวงชะตาข้าพเจ้าย่ำแย่จะแก้ไขยังไงบอกไว้ก่อนนะครับสายลายมือกระบาดวิธีแก้ที่ดีที่สุดเลยนะครับผมแน่นอนครับเติมน้ำมันตะเกียงเราต้องเชื่อนะตามสไตล์หมอดูนะครับผมเพื่อจะเสริมพลังนะครับผมเมื่อไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมไปกราบไหว้องค์ทีกงฟ้าดินเมตตาประทานพรประทานโชคให้แก่ท่านนะครับผมและดันสิ่งอัปมงคลออกไปนะครับก่อนอื่นเราต้องดันออกไปก่อนนะครับผมไม่ว่าจะคนที่โดนกลั่นแกล้งทางด้านเรื่องไสยศาสตร์หรือว่าเรื่องราวต่างๆทำให้ดวงตกทำให้ย่ำแย่นะครับผมไปแตะต้องอะไรสิ่งไม่ดีนะครับผมโอ้โหมันแย่ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับผมอย่าไปยุ่งนะครับผมอย่าไปยุ่งนะครับผมเราต้องทำตัวเองให้ดีที่สุดก่อนนะครับผมไปเสริมดวงชะตามีแต่สิ่งสิริมงคลรับพลังบวกนะครับผมถ้าท่านรู้สึกย่ำแย่ที่สุดไปเที่ยวทะเลครับ นะครับเขาเชื่อว่าเกลือสามารถขับไล่ทุกสิ่งทุกอย่างนะภูตผีปีศาจวิญญาณ ทะเลครับนะครับผมแต่ว่าช่วยที่สุดไหม ก็ไม่ได้หรอกนะผมแต่ยังไงก็ยังดีขึ้นนะครับเสริมพลังบวกเข้าไว้นะผมจิตตกเจอปัญหาต่างๆเข้ามานะครับผมอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆก็ได้นะผมมาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับชะตานะครับผมโอ้โหมันมีความเศร้าอยู่ภายในใจลึกๆนะนะผมแต่ว่าทำไมทำนายว่าเงินทองกำลังจะเข้ามาในชะตาชีวิตของท่านเงินก้อนใหญ่ไหมดูเอาเอง นะผมแต่ว่าเกิดความเศร้าโศกนะผมความเศร้าภายในใจลึกๆได้มาก็อาจจะต้องจับจ่ายออกไปได้มาอาจจะต้องเข้าไปจ่ายให้กับครอบครัวหรือว่าให้กับบริวารของท่านรู้สึกว่า มันยังไม่สมหวังนะผมแต่ไล่เหตุการณ์กันต่อ นะผมนะครับดวงชะตาจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะครับผมแต่ว่า นะผมมันต้องอดทนกันนิดหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าฝืนที่จะเปลี่ยนแปลง นะผมชะตาชีวิตเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นต่อไปนี่แหละนะผมนะครับแต่ว่าถ้าท่านดวงชะตาท่านไปปรับเปลี่ยนทางด้านเรื่องโชคชะตาแล้วนะครับผมไปแก้ตามสิ่งต่างๆที่หมอซันว่าผมถวายสังฆทานเติมเติมน้ำมันตะเกียงทำในสิ่งที่ดีจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นะครับผมนะครับจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับเรื่องราวต่างๆก็จะเริ่มที่จะคลี่คลายนะครับผมไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความแช่มชื่นความราบรื่นประสมเร็จสมหวังดังใจหมายแต่ว่ามีสิ่งนะครับผมตะกี้นี้เราเปิดได้ไพ่ใบนี้นะ เรามีสิ่งบางอย่างทำให้ท่านเศร้าหมองใจกับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นท่านรีบไปแก้แล้วกันนะครับท่านรีบไปเสริมพลังบวกท่านรีบทำสิ่งดีๆนะครับผมไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตานะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะเรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่อยู่เพียงแค่เอื้อม นะครับผมนะครับเพียงแค่ท่านทำอะไรบางอย่างนะครับหรือว่ามันไปไม่ถูกนะครับผมหยุดก่อนไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรองได้เลยว่าดวงชะตาเปิดนะครับผมสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สอง นะครับชะตารับทรัพย์รวยโชคถูกกำหนดไว้หมดแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ